สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับอ๊ะอายสกุณาพรใส่ชุดไทยจน FC บอกว่านี่นางนพมาศชัดๆไม่ใช่หมอลำสำหรับการแสดงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่งานลอยกระทงบ้านหนองพะองตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ของคณะหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรที่ได้เดินทางไปทำการแสดงที่นั่นนะครับแต่งานนี้น้องอ๊ะอายสกุณาพรลูกจ๋าของพ่อจ๋านกพงศกรนะครับก็ได้มีการแต่งชุดไทยหลายคนมองคิดว่านางนพมาศนึกว่ามาผิดเวทีแล้วครับโดยอ๊ะอายสกุณาพรนะครับมาในชุดไทยสีแดงนะครับใส่สบายพร้อมต่างหูและมงกุฎที่สวมอยู่บนศีรษะสวยงามมากๆเลยครับโดย Facebook พี่หลิมบ่าวมือมิกเสียงวิหคได้มีการโพสต์ภาพของอ๊ะอายสกุณาพรไว้รวมถึงแคปชั่นว่าว้าวอ๊ะอายสกุณาพรนางนพมาศหมอลำเสียงวิหคงามคักหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากครับไม่ว่าจะเป็นป๊าดป๊าดสวยมากๆค่ะหลงรักนางหาทางออกไม่ได้ขอบคุณภาพสวยๆจากพี่หลิมของอีหลาน้อยด้วยนะคะรวมไปถึงข้อความที่ว่าสวยวันสวยคืนเลยอีหลาอ๊ะอายสาวน้อยของพ่อจ๋าบางก็บอกว่าออร่ามีเสน่ห์ค่ะงามจริงๆรวมไปถึงข้อความที่บอกว่าป๊าดสวยทะลูกขอบคุณภาพสวยๆนะคะรวมถึงข้อความที่บอกว่าใส่ชุดไหนก็สวยนะคะคนเก่งเป็นต้นครับสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรนะครับแจ้งเกิดเป็นทางการกับเสียงวิหคนะครับโบยบินมาจากจังหวัดมหาสารคามโดยมีพระเอกหมอลำอย่างนกพงศกรเป็นเจ้าของคณะเสียงวิหคคอยประคบประหงมสอนร้องสอนลำมาตลอดนะครับเรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีทองของน้องอ๊ะอายสกุณาพรและคณะเสียงวิหคอย่างมากเลยครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ